เฮ้ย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 ข้าก็บอกไม่รู้เรื่องเลย
ของกลางอยู่ในมือ ในปากด้วย
ขอเดชะ บุคคลคนนี้นำมะม่วงมาให้หม่อมฉันเองหม่อมฉันไม่ได้ถืออะไรเลย
ปากดีปากดีปากดีเด็ดคนแรกเลย
เรามือเดียวเด็ดไม่ทันท่านหรอก
นี่พวกท่านกำลังทำอะไร
คือ
ขอเดชะ
ช่วยตอบข้าพเจ้าทีเถิด
ความจริงแล้ว
ว่าเกิดอะไรขึ้น เหตุใดต้นมะม่วงต้นนี้ จึงหักโค่นล้มลง
หลังจากที่พระองค์ทรงเสวย มะม่วงบอกว่ารสดี พวกหม่อมชั้นกับทหาร ก็อยากจะลองริมรสดูบ้าง ว่ารสดีประการใด ก็เกิดการแย่งกันไปที่ต้นมะม่วงที่มีผล เกิดการชุลมุนทำให้ต้น หักโค่นลงมาเช่นนี้เลยพระเจ้าค่ะหม่อมฉันควรได้รับโทษพระเจ้าค่ะ
เราจะมีความผิดไหมเนี่ย
เอาเถอะ การครั้งนี้ จะโทษใครคนใดคนหนึ่งก็คงไม่ได้ ดูก่อนเถิดท่านทั้งหลาย ยังจะเห็นกันแล้วหรือมิใช่ว่า ต้นมะม่วงที่ไม่มีผล ยังยืนต้นงอกงามอยู่ แต่ทว่าต้นมะม่วงที่มีผล กลับหักโค่นล้มลง สูญสิ้นไป ผู้มีสมบัติมาก ก็ย่อมจะมีผู้มุ่งหวังทำลายและแย่งชิง ถ้าข้าพเจ้าจะเป็นต้นมะม่วง ก็ขอเป็นต้นมะม่วงที่ไม่มีผลเถิด จะได้สิ้นกังวล และระวังระแวง แต่ครั้งนี้ อย่าโทษใครเลย เราควรที่จะคิดอ่าน ว่าจะทำการสิ่งใด ที่จะรักษาต้นมะม่วง ต้นที่มีผล ให้กลับมาเจริญงอกงาม ผลิดอกออกผลได้ดังเดิม ท่านพราหมณ์
ข้าพุทธเจ้าขอรับอาสาพะยะค่ะ แต่กระหม่อมพราหมณ์มหาศาลผู้นี้ยังไม่เห็นวิธีการเลยพะยะค่ะ